เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานติดปลอกคอช้างป่าพลายบุญช่วยและพลายบุญมีค่ะ วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายพิชัยวัชระวงศ์ไพบูลย์ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สาม สาขาเพชรบุรี ได้รับรายงานจากนายอิทธิพลไทยกมล หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ว่าเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาการจัดพื้นที่อนุรักษ์สัตว์ป่า สัตวแพทย์ประจำกลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์ป่า สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า สมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่า ดับเบิลยู ซี เอส ประเทศไทย และทหารเฉพาะกิจจงอางศึก ร่วมกันดำเนินการติดปลอกคอให้กับช้างเพศผู้พลายบุญช่วยบุญมี ช้างป่าระอูน้ำหนักราว หกถึงเจ็ด ตันจำนวน สอง ตัว ที่ออกนอกพื้นที่หากินนอกพื้นที่ป่าอนุรักษ์ รบกวนประชาชนในท้องที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหิน หลังจากเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันพยายามผลักดัน ดูแลความปลอดภัยช้างคน บริเวณที่ร่อแหลมที่เสี่ยงต่อการเกิดปัญหาช้างป่า เดินข้ามถนนตามเส้นทางพุไซ ไซเอน สายหลักไปน้ำตกปะระอู แหล่งท่องเที่ยวดังในตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอหัวหิน รวมทั้งภายในชุมชน ช่วงกลางคืนที่ช้างชอบออกมาหากินอยู่บ่อยครั้ง โดยเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันยิงยาสลบพลายบุญช่วยบุญมี ช้างป่าระอูพร้อมเก็บตัวอย่างเลือดเพื่อตรวจสุขภาพ ติดตั้งปลอกคอติดตามตัวสัตว์สัญญาณดาวเทียม ให้แก่พลายบุญช่วยและพลายบุญมี เพื่อติดตามพฤติกรรม และเส้นทางการหากินด้านนิเวศวิทยา เฝ้าระวังป้องกันช้างป่า ก่อนที่จะเข้าหากินในเขตชุมชนและสร้างปัญหาให้กับชาวบ้านในพื้นที่โดยสัญญาณจะจับพิกัดพลายบุญช่วยและพลายบุญมี ช้างป่าทั้งสองตัวทุกๆ หก ชั่วโมง พร้อมกับรายงานให้ทางกรมอุทยานทราบต่อไป